ตอนนี้เราอยู่ที่
เลอเมริเดียนเชียงรายรีสอร์ทค่ะ
Le Meridien เชียงรายรีสอร์ทนะครับ พาเด็กๆมาเที่ยวอีกแล้ว
ใช่
เพราะว่าที่นี่เป็น Pet Friendly Hotel
Pet Friendly ใช่ค่ะ
เป็นครั้งแรกของน้อง เอยูกับน้องต้องรักนะคะ
เอ ยูแล้วก็น้องต้องรักนะคะ
สมาชิกใหม่ทั้งสองตัวเนาะ
สมาชิกใหม่ค่ะแล้วก็
ที่นี่บริการดีๆเนาะ
ใช่แต่น้องต้องรักอะค่ะ อยากจะขอบคุณพี่โมโม
พี่โม
พี่โมโม พี่พีพี
พี่โมเป
พี่เอยูนะคะ เป็นสปอนเซอร์หลักให้กับน้องต้องรัก <laughs> เปิดประสบการณ์
เปิดประสบการณ์เนาะการเที่ยวนอนโรงแรมครั้งแรก
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่
อืมที่สำคัญวันนี้เรามีแขกคนพิเศษนะครับ
อ่าฮะ
พี่หงเนาะ
ค่ะ พี่หงค่ะ
หน้าตาคุ้นๆไหมครับ Good Day Special
<laughs>
<laughs> แล้วก็พี่หมูนะครับมาจากกรุงเทพเลยทั้งสองท่านเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็พี่เฟิร์สพี่หนิงนะครับ
อ่าฮะ
Good Health by ดร
ค่ะ
Watcharasak ของเราเนาะ
อ่าฮะ
ครับ
ค่ะ
อืมเรามาเชียงรายเนาะได้ข่าวว่าพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สเนี่ยไปหาแบบว่ามีแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเชียงรายเหรอครับ
ใช่
อืมที่นี่เป็นยังไงบ้าง อ๋อ ของต้องอร่อย
ของต้องอร่อย
สถานที่
แล้วก็มี
วิวดี
วิวดี
น้องหมาเข้าได้ด้วย
ที่สำคัญเด็กๆเรา
เด็กๆเข้าได้ค่ะ
เขาเลย เด็กๆของเราด้วยเนาะ
ถ้าเข้าไม่ได้เราไม่เข้า
โอเค หิวแล้วเนาะพี่แอร์
ค่ะ
อืมไปเราไปทานกันครับทุกคน
ค่ะ ค่ะ
ตามมานะ
ตามมานะคะ
สวัสดีครับ GOODTASTE by ดร Watcharasak ตอนนี้เราอยู่ที่
Something Journey เชียงรายนะครับผม
ครับ วันนี้เรามาทานอาหารอร่อยๆเนาะบรรยากาศดีๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ วันนี้เราได้รับเกียรตินะครับ จากคุณมิกเนาะเจ้าของร้านนะครับ
เจ้าของร้าน
ครับผม
ค่ะ
มาเล่าถึงความเป็นมาของที่นี่ครับ คุณมิกครับ
อ๋อขอบคุณมากเลยครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการนะครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับ
Something Journey เชียงรายนะครับก็
ค่ะ
ที่นี่จะเป็นร้านอาหารคอนเซปต์ Our Home Our Food คือ
อ่าฮะ
บ้านที่เราอยากอยู่กับอาหารที่เราชอบทานนะครับผม
อืมค่ะ
โดย จะเป็นการรวบรวมเมนูโปรดของสมาชิกในครอบครัวมาให้ได้ทานกันนะครับผมแล้วก็เป็นบรรยากาศเหมือนมาเที่ยวบ้านเพื่อน
อ๋อ ค่ะค่ะ อ่าฮะ
อย่างเงี้ยครับผมสำหรับชาวเชียงรายเองผมก็อยากให้ที่นี่เป็นเหมือนห้องรับแขกของเชียงราย
ค่ะ อ๋อ
นะครับผมได้สร้าง moment พิเศษพิเศษครับผม
อืมค่ะ
เหมือนเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของเชียงราย
อ่าฮะ
ก็เป็นความตั้งใจแบบนั้นนะครับผม
อ่าฮะ
ที่นี่กี่ไร่นะครับคุณมิก
พื้นที่ทั้งหมดจริงๆแล้วหกร้อยไร่ครับผม
หกโอ้
ร้อย
แต่ว่า
หกร้อยไร่
ในส่วนของร้านอาหารเราเนี่ยก็ดูแลอยู่ประมาณยี่สิบไร่
อ๋อ
ครับผมก็ยังมี
ค่ะ
โอกาสในอนาคตอีกมากมาย
อ่า
ครับ
ที่
ฮะ
ผม
สำคัญคือ welcome น้องหมา
ใช่ครับเป็น Pet Friendly แล้วก็มี Dog Park อยู่ทางด้านนู้นนะครับน่าจะเป็นแห่งเดียวในเชียงรายนะตอนนี้ด้วย
อืม อื ค่ะ
ครับผมเพราะว่าเขาก็คือสมาชิกในครอบครัวเหมือนกัน
ใช่ใช่
ที่นี่คือเน้นเน้นยังไงครับ
ครับผม
เป็นอาหาร เป็นคาเฟ่หรือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ก็จริงๆที่นี่จะรวมหลาย ๆ อย่างไว้ด้วยกันเหมือนเป็นอยากจะมอบช่วงเวลาดีๆประสบการณ์ดีๆซึ่ง
อือหือ ค่ะ
คือคำว่าบ้านมันก็รวบรวมด้วยบ้านก็ต้องเป็นผู้คนบ้านก็คืออาหารบ้านก็คือช่วงเวลาดีๆอย่างเงี้ยครับผม
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คอนเซ็ปต์เป็นบ้าน
ค่ะ
เมนูแนะนำครับ
เมนูที่นี่จะเป็นสไตล์
วันนี้มาทานต้องแบบห้ามพลาดเลย
ไทย Asian fusion นะครับผมจริงๆจะรวบรวมค่อนข้างจะหลากหลายเลยที่นี่นะครับเป็นถ้าในเมนูเนี่ยมันจะมีหน้าที่เป็น
อ่าฮะ อ่าฮะ
Family Favorite นะครับก็จะเป็นเมนูที่คุณพ่อคุณแม่ชอบพี่น้อง
อือหือ อื ม
พี่สาวผมผมแล้วน้องสาวชอบสามารถจะดู
อ๋อ
เห็นมีเป็น
ได้จากในเมนู
อ่า
Family
ใช่ครับผม
ฮะ
Favorite เนี่ยเนาะ
อื
อย่างคุณพ่อคุณแม่จะชอบอาหารสไตล์ผู้ใหญ่อาหารจีนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครั
ม อื
สไตล์
บผม
ม
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
สไตล์ลูก
แต่
สไตล์ ก็คือหลากหลายนะคะทุกเพศทุก
อ๋อหลากหลาย
ครับ
วัย
รวมถึงตอนที่เราเปิดร้านนี้ด้วยความที่เรามี
ค่ะ
collaboration กับเชฟชื่อดังด้วยนะครับก็คือเชฟ
อ๋
อ่าเห็นมีเมนู
อีน็อก
อ
ใช่ครับอันนี้จะเป็นเชฟอีน็อกที่แข่งขันเชฟกระทะเหล็กแล้วก็
แบบเชฟกระทะเหล็กใช่ไหมครับ
Top Chef Thailand
อื ม
เป็นเพื่อนชาวสิงคโปร์ของผมนะครับผม
อ๋
อ๋อ
อ่าก็เลยได้มีโอกาสมาร่วมกันสร้างสรรค์เมนู
อ อ่าฮะอ่าฮะ
ด้วย
เป็น special สำหรับที่นี่เลย
ครับผม ใช่ครับผมออกแบบมาเพื่อที่นี่ครับผม
อืม โห
เห็นมี
คือ
เห็นมียังไงครับพี่อาร์ต
คือชอบคอนเซปต์เขาอะ
เออเออ
คือลูกค้าทุกๆคนที่มาที่เนี่ยเปรียบเสมือนได้ก็คือเป็นครอบครัวได้กลับบ้าน
กลับบ้าน
มาเที่ยวบ้านใช่
เนาะ
อบอุ่นเนาะ
ครับ
ใช่อบอุ่น
รู้สึกอบอุ่น feel ได้เลย
รวมถึงสัตว์เลี้ยงด้วยนะ
ใช่
เออ
เออนั่นน่ะนะ
ใช่ครับ
ทำให้ทุกคนในครอบครัวมีความสุข
ใช่
เพราะเรา
ใช่
ใช
เพราะเรามาพักที่
ครับ
่
เลอเมริเดียนเขาก็ welcome น้องหมา
อ่าฮะ
หรือว่าหาที่ทานข้าว
อ๋อดีครับ
ค่ะ
อร่อยๆก็ welcome น้องหมาก็ที่นี่เลยเนาะ
ค่ะใช่
ใช่ครับ
คือ Something Journey นี่คือเหมือนแบบการท่องเที่ยวแล้วแบบ
อยาก
เป็นการเดินทางคือจริงๆแล้วชื่อเนี่ยคือผมและครอบครัวเนี่ยชอบการเดินทางมากแล้ว
การเดินทางท่องเที่ยว
อ
ก็ชอบชอบคำว่า
ื ม
journey มากๆนะครับคือรู้สึกว่า
ค่ะ
journey เนี่ยมันมอบความสุขได้ไม่แพ้ destination เราไม่จำเป็นต้องไปโฟกัสเฉพาะจุดหมายปลายทางอย่างเดียว
อ่าฮะอ่าฮะ
มันเหมือนการผจญภัยเนาะ
การเดินทางอ่ะใช่การเดินทางเราเนี่ยืมันแบบ
อ ม
มันมีอะไรเกิดขึ้นเราสามารถมีความสุขระหว่างทางได้
ค่ะ
อ่
ด้วยอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ
า
แล้วก็แบบ เอ่ออย่าง Something Journey มันอาจจะย่อมาจากว่าอยากให้ทุกท่านที่มาที่เนี่ยได้ get something out of this journey
อ
ได้ทุกอย่างได้ได้ความรู้สึกดีๆบางอย่างที่เราเตรียมเอาไว้ให้อย่างเงี้ยครับผม
ื ม อื มค่ะ
ฟังคอนเซปต์แล้วแบบว่า
ยอด
เราอบอุ่นนะ
มีความสุข
อบอุ่นเนาะ
ใช่รู้สึกดีอ่ะ
รู้สึกได้รับเกียรติเนาะได้รู้ความเป็นมาจากเจ้าของเลย
ใช่ค่ะ ใช
อย่างเมื่อ่กี้ได้มีทานชาที่เป็น
ใช่
welcome drink ใช่ไหม
ใช่
ค่
ครับ
รสชา
ะ
ชาตัวนี้จะเป็นชา
ติดีเลยครับ
cold brew ที่ทำจากวัตถุดิบในเชียงรายทั้งหมดนะครับผมจะเป็นชาที่เราออกแบบมาสำหรับร้านนี้โดยโดยเฉพาะโดยตั้งใจให้เสมือนพาเรา
อืม อ๋อ ค่ะ อือหือ
ออกเดินทางเนาะเดินผ่านทุ่งดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
หอม
โอ้นี่เห็นพอพูดถึง
อ่าฮะ
ingredient ของของอาหารหรือว่าเครื่องดื่มเนาะเห็นว่ามี
อ่าฮะ
ช่วยแบบในพื้นที่ด้วยเหรอครับของเชียงราย
คือเราตั้งใจว่านอกจากจะ อ่าแบบว่าเราได้มาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยก็อยากจะใช้ของที่
อ่า
ในเชียงรายที่เชียงรายเป็นจังหวัดที่ผลิตของดีๆให้กับประเทศไทยเยอะมากไม่ว่าจะเป็นในส่วนของข้าวในส่วนของชาในส่วนของกาแฟ
อืมใช่ อ่าฮะชา ใช่ใช่
อย่างอีกเมนูเด็ดเมนูหนึ่งเลยของที่ร้านก็จะเป็นข้าวเหนียวผัดครับผมซึ่งใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูชื่อดังของเชียงราย
ต้องออเดอร์เนาะ
อ่าฮะอ่าฮะ ใช
ถ้าสั่งจะลองดูเลย่ว่าความนุ่มของเม็ดข้าวเนี่ยมัน
ต้องชิม
อืม
มันดีมากจริงๆครับมันหอมมันอร่อย
แต่ข้าวเหนียวเชียงรายอร่อยจริงๆนะ
ใช่ใช่
ครับ
คือคือพูดมาถึงตรงนี้เนาะคือแบบอยากชิมทุกเมนูเลยเนาะ
อ่า อ่าฮะ ใช่
เดี๋ยวเราขอออเดอร์
ค่ะ
อาหารอร่อยๆมาลองชิมกันเดี๋ยวเราจะมาถามทุกท่านเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าอร่อยหรือเปล่า
ใช
ถ้าอร่อย
่
Good Taste ก็จะบอกว่าอร่อยเนาะ
ใช่ค่ะไม่มีจกตา
<laughs> ไม่มีจบตา
ใช่
โอเคสุดท้ายนี้ขอให้คุณมิกฝากกับทางรายการ Good Taste by ดอกเตอร์วัชรศักดิ์นิดนึงครับกับที่นี่เนาะ
อ๋อ ครับผมก็ขอฝากบ้านหลังนี้ไว้ด้วยนะครับผมว่า
ครับ
ค่ะ
อยากจะเป็นที่ที่ได้ต้อนรับทุกคนให้มามีช่วงเวลาดีๆได้มาเที่ยวเชียงรายก็อย่าลืมแวะมาบ้านหลังนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครั บสำหรับวันนี้เนาะเดี๋ยวเรามาทานอาหารอร่อยกันเนาะกับบรรยากาศดีๆ
ค่ะ ค่ะ บรรยากาศดีๆที่อบอุ่นแบบนี้นะคะ
เนาะสำหรับวันนี้นะครับทุกคนขอตัวลาไปก่อนนะคร
บ๊ายับายค่ะ
บบ๊ายบา ย